หลังจากได้น้ำชาใบหม่อนจากน้ำมะละกอแล้ว เราก็จะไปหาเครื่องต้มยำจากรอบสวนรอบบ้านของพี่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกไปเลยค่ะ ขุดข่าค่ะ ได้ข่ามาหนึ่งกำมือ จากนั้นก็นำมาแช่น้ำไว้สัก 10-20 นาที เพื่อให้ดินมันละลายกับน้ำหน่อย จะได้ล้างง่ายๆ จากนั้นโน่นค่ะ ข้างบ้านตะไคร้ค่ะ เก็บตะไคร้สักหนึ่งกำมือ กว่าจะได้แกงหม้อหนึ่งนี่เล่นพี่ วิ่งรอบสวนรอบบ้านกันเลย ไม่ดำยังไงไหว ได้ตะไคร้หนึ่งกำมือแล้วค่ะ จากนั้นไปข้างบ้านต่อนะคะ ก็จะได้ใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดหนึ่งกำมือ ใบมะกรูดบ้านพี่ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นไปเลย อ้าว ผักชีฝรั่ง ตัดหญ้าไปเกรียนเลยค่ะ นางกำลังจะแตกใหม่ ใบกำลังกินเลยค่ะ อ่อนๆ นี่เอาหนึ่งกำมือเหมือนกันค่ะ ใส่เยอะๆ เครื่องต้มยำพี่รอบบ้านเลยค่ะ จากนั้นต้มยำจะออกเปรี้ยว พี่คิดถึงใบมะขามค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนนะคะ ต้มยำต้องใส่ใบมะขาม ทำต้มยำแบบบ้านๆ บ้านๆ ไทยอีสานนะคะ ก็จะประมาณว่าต้มยำต้องใส่ใบมะขามจะได้ออกเปรี้ยวนะคะ นี่ ได้หยิบมือหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ ยอดมะขามอ่อนของพี่ จากนั้นพี่ก็มาทำการล้างข่าอีกน้ำสองน้ำสามน้ำนะคะ ทั้งข่าทั้งตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดทุกผักเลยค่ะ นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่น เครื่องต้มยำมันก็จะเยอะๆ อย่างนี้ละค่ะ แต่ดีหน่อยบ้านพี่ก็ทุ่นไปได้เยอะ ปลูกไว้เยอะค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย มีค่ะ ยังพอมีกินอยู่นะคะ ล้างให้สะอาดเพื่อเตรียมลงหม้อกันเลยค่ะ